ครับสวัสดีครับพี่น้องสุภูสุคนนะครับวันนี้ผมหนุ่มนาโนนพาเลาะนะครับช่องหนุ่มนาโนนพาเลาะ กะเมื่อนี้ก็ได้พารถไถนะครับ นี่แหละรถอีส้มเฮานี่แหละมาไถให้ เพื่อที่จะ ทำการปลูกมันนะครับ อยู่นี่ก็ประมาณ4 ไร่นะครับ ให้เพิ่นมาไถพรวน นะครับไถพรวนไว้เพื่อที่จะยกร่องนะครับ แปลงของเฮานะครับอยู่ในไร่ในนาเฮานี่ละ ซึ่งลำมันก็เตรียมไว้แล้วนะครับ พันมัน โดยทั้งให้ทั้ง บ่าวอ๊อดสวนเสรีนะครับ เอาอีส้มเฮานะครับมาทั้งเปิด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 มาไถ พรวนนะครับ บริการทุกระดับประทับใจด้วยคุณภาพเราอะ มันนี้ ผ่านมาไถพรวนนะครับหลังจากที่ยกล่องยังบ่ทันได้ยกล่องหลังจากที่เขาไถ เขาเรียกว่าไถ แปร ไถแปรแล้วก็มาไถพรวนไถพรวนไถแปรนะครับเดี๋ยวก็จะไถยกล่อง คือวิถีชีวิตพี่น้องชาวอีสานนะครับบ้านเฮา ซึ่งในช่วงนี้ก็ เป็นช่วง เทศกาลการปลูกมันนะครับจักหน่อยนะครับเดือนมีนาเมษา พฤษภานะครับประมาณนี้จะมีการปลูกมัน นะครับอีสานบ้านเฮาก็มีซ้ำนี้นะครับวิถีชีวิตเฮา เป็นกสิกรรมธรรมชาตินะครับ เป็นกิจกรรม ในครัวเรือนนะครับมื้อนี้เพิ่นเอาผาน5ผาน6นะครับผาน6มาลง นะ เพื่อที่จะไถพรวนนะครับพรวนให้เป็นดิน จะได้ร่วนซุย หลังจากนั้นเพิ่นก็จะได้มายกล่องให้นะครับ คือมื้อนี้บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือฝนสิตก นะครับแต่ก็บ่ตก นะ ไถไว้นะครับ เพื่อที่เราจะได้ปลูกมัน มันสำปะหลังของเรานะครับ นี่คือเนื้อที่ ซึ่งผมก็ได้มาบุกเบิก เป็นดินให้หน้าเก่านะครับ บ่ได้ปลูกข้าว เพราะว่ามันแล้งก็เลยจะปลูกมันนะครับปีนี้ ข้างๆนี่ก็จะเป็นสวนยูคา ยูคายังบ่ทันได้ตัดนะครับ ยังไม่ทันได้ตัด อยู่คาสวนปาล์มนะครับปลูกแซมกันอยู่นี่ นะครับวิถีชีวิต การเกษตรนะครับหนีไม่พ้นการเกษตรนะครับถึงจะไปอยู่ ไกลแค่ไหนนะครับแต่ก่อนผมก็เฮ็ดงานอยู่โรงงาน ทำงานอยู่โรงงานนะครับอยู่กรุงเทพพุ้นละ ได้กลับมาบ้านมาซ่องเฮานะครับ กลับมาบ้านมาซ่องเฮาก็ได้เฮ็ดกสิกรรมธรรมชาติการเกษตรเฮาเลยครับทำให้ทำนา ปลูกพืชหมุนเวียนนะครับ แล้วก็ปลูกพืชตัวนี้เป็นมันสำปะหลัง นะครับนี่คือเป็นปีแรกนะครับผมก็ ทิมการปลูกมันสำปะหลังมาหลายปีแล้วนะครับ อีกแปลงหนึ่งนะครับอยู่ข้างบนพุ่นก็จะปลูก ยูคาปลูกยางพารา แล้วก็ปลูกมะม่วงนะครับ นี่ก็อีกแปลงหนึ่งนะครับ4 ไร่นะครับอยู่นี่ ถ่ายให้เบิ่งถ่ายให้ชมนะครับสำหรับพี่น้องเฮา นะครับที่เข้ามาเบิ่งก็ขอบุญขอบคุณนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับ ให้กำลังใจกันนะครับ แล้วก็กดติดตามกันนำแน่เด้อนะครับฝากไว้นะแน่สำหรับพี่น้องเฮา สำหรับช่อง YouTube ของเฮาก็เป็นช่องน้อยๆนะครับเกี่ยวกับ การดำเนินชีวิตนะครับสาระความรู้และบันเทิงนิดๆนะครับ ในการ ดำรงชีวิตของพี่น้องชาวอีสานเฮานะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบซ้ำนี้ไว้ซะก่อน พบกันในคลิปใหม่สวัสดีครับ